สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Fewfox เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับคนนี้เลยครับผมนี่เลยครับ Genius ครับผมโอ้โหวันนี้มาวะทุกคน ซึ่งครึ่งแรกเราจะใช้แผนปกติไปเล่นกับเขานะครับผม สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับแล้วครึ่งหลังค่อยมาเปลี่ยนเป็นแผนเปิดโหม่งแผนเกรียนของเรานั่นเองครับทุกคนมาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ผมคนละทีแล้วก็ไปดูกันเลยครับทุกคน เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเลือกเสื้อกันแล้วครับผมนี่ครับผมนี่คือทีมของเรานะครับผมแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ แล้ว Genius มากับแผน สี่ สอง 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 ครับโอ้โหมีมาเกเรเล่ร่างใหม่ด้วยนะครับเอาเรื่องจัดเลยครับทุกคน แล้วเกมนี้ก็เราจะตั้งแผนปกติครับผมครึ่งแรกนะครับทุกคนเล่นปกติไปก่อนนะครับโอเคจะเป็นยังไงไปดูกันในเกมเลยครับ เอาละครับทุกคนมาในเกมครับผมบอกเลยว่าเป็นการเล่นครั้งแรกนะครับทุกคนแบบมันก็จะตื่นเต้นหน่อยครับเกมนี้นะครับผมนี่ครับ โอ้โหมาเอาละครับตอนนี้ก็เริ่มเขี่ยลูกบอลนะครับทุกคนผมอยู่ฝั่งขวาครับ Genius อยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมเริ่มบุกครับผมจากนี้ไงลูมินเก้ครับจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ครับตัว meta ครับมาที่ลุดกุลิตครับ แล้ว turn หนึ่งทีโอ้โหเอาแต่ว่าบอลยังเข้าทางโรเบโตคาร์ลอสนะครับจังหวะนี้ไงมาเกเรเล่ มาเกเรเล่ครึ่งบอลอยู่ยังไงพาติกเวล่าจ่ายมาเมสซี่ double touch ยังไงแล้วซัดตูมตรงนี้โอ้โห โดนบิดเคอร์เลอร์ทุกคน
ยังได้อยู่ ขอนับหนึ่งเลยแล้วกัน นับหนึ่งเลยแล้วกัน นับหนึ่งเลยละกัน ดูว่าชายด้วย
โอ้แล้วใครจะไปรับอยู่วะเนี่ยเมสซี่ร่างนี้โอ้โหบิดเคอร์เลอร์แล้วครับทุกคนโอ้โดนไปก่อนแล้วครับผมโดนเปิดไปก่อนหนึ่งศูนย์นะครับ เริ่มต้นเกมมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับทุกคนโอ้โห โดนว่ะโอเคครับผมเรามาลุยกันต่อครับทุกคนไม่เป็นไรครับอย่าเพิ่งใจเสียนะครับโอ้ยผมต้นเกมมาคือเสียไปก่อนเลยนะครับทุกคนมา เอ็มบัปเป้ขึ้นเกมขึ้นมาซิเปนโก้นำเกมขึ้นมายังไงแล้วจะยกมาโอ้โหเดี๋ยวไม่ผ่านคานาวาโร่แล้วจังหวะนี้ครับ คือผมก็เล่นครั้งแรกนะครับทุกคนมันก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับอือเกินไปจังหวะนี้ แล้วขึ้นมาครับจังหวะนี้ยังไง มาเกเรเล่ จ่ายมาคาร์ลอส แล้วยังไงครับวิเอล่า มาเกเรเล่ครับกุลิตโอ้โหคือต่อบอลกันอย่างเนียนเลยนะครับ คือกองกลางผมมันก็โล่งได้ไงแบบตัวเดียวเอาดูโอ้โหโดน turn หนึ่งทีจังหวะนี้ไงรุดกุลิตยิงลูกนี้อื้อ เกือบไปเหมือนกันครับผมจังหวะนี้นะ รุดกุลิตนี่ผมเจอทีไรนี่คือแบบมันต้องยิงผมตลอดทุกคนรุดกุลิตไม่รู้เป็นไรนะไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ แล้วมาดูอีกทีครับ บอลขึ้นมาทางซ้ายคาร์ลอส อืมต้นเกมคือผมโดนคึงบอลใส่หนักเลยนะ คือเสียทรงเลยนะครับจังหวะนี้นะมาเกเรเล่ครับ เวล่า ยังไงครับลุดกุลิต กุลิต turn ไปหนึ่งทีแล้ว double touch อีกแล้วโอ้โหติดอาราโคครับจังหวะนี้สวย คือทำได้แค่เคลียร์ไปก่อนครับจังหวะนี้ปีเตอร์ชไมเคิลครับจังหวะนี้เกือบติดของเรานะครับ มาที่ฟาบิโอคานาวาโรอีกทีครับโรเบโตคาร์ลอสมาเกเรเล่โอ้โหแต่ว่าติดจิเปโตซิวาครับสวยกาก้าขึ้นมา ค่อยๆทำในเกมครับทุกคน แล้วโอ้โหฟานไดดักได้ว่ะคือผมใช้แผนอ่าน้ามูรินโญ่นะครับมันก็จะหลังมันจะลอยนิดนึงครับแผนนี้นะ คือถ้าจะให้ดีก็จะเป็น long ball counter นะครับ แล้วยังไงครับเมสซี่ขึ้นมาแล้ว จ่ายมาฟอนไดเราดักได้โอเค เข้ามาตรงกลางกาก้ามาที่บิลลิงแฮม บิลลิงแฮมเข้ากลางจังหวะนี้สวยเลย ทันไหม เอ็ดการ์ดาวิดจ่ายมาไม่ผ่านคาราวาโร่ทุกคนตัวนี้คือมันตัวเล็กแล้วก็มีความเร็วนะครับผมโอ้จังหวะนี้ยังไงเอ็ดการ์ดาวิดครับจ่ายทะลุช่องมาให้กับเชฟเชนโก้ ยังไงจังหวะนี้จ่ายโอ้โหทะลุช่องจังหวะนี้คือแบบ กดผิดแล้วครับทุกคนจังหวะนี้นะ อ่าแล้วลมสวนขึ้นมาครับจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้โอ้โหติดว่ะ คือกองหลังผมมันจะลอยสูงนิดนึงอ่ะแผน quick counter นะครับต้องระวังนิดนึงครับโซเซ่มูรินโญ่นะครับ จังหวะนี้ยังไงครับมาที่ตรงกลางเบลลิงแฮมค่อยๆทำเกมขึ้นไปครับ เอ็ดการ์ดาวิด จ่ายมาเอ็มบัปเป้ติดเวล่านะเอาแต่เบลลิงแฮมเราฉกมาได้จังหวะนี้สวย ทันไหมไม่ทันคานาวาโร่อีกแล้วทุกคนมันเกมนี้คือโชว์ฟอร์มจัดแหละคานาวาโร่นะ ใช่ไหมเคิล มาเกเรเล่ครับจ่ายมาลุดกุลิตลิดกุลุด ลิดกุลุดครับยังไง อ่าแล้วจิ้มบอลได้จังหวะนี้แต่มาเกเรเล่มาซ้อนทันนะครับมีความเร็วผมมาเกเรเล่ร่างใหม่นี่ถือว่าตึงเลยนะ คือรับคืนแน่นๆจัดๆเลยอะเหมือนกองเต้ครับแต่ว่าเก่งกว่ากองเต้เยอะนะ เพราะว่ามี skill พิเศษ long range tackle ครับแล้วก็ skill visionary ใช่ไหมตึงเลยนะ จังหวะนี้ยังไงอุ้ยเกือบไปแล้วสวย กาก้า ซิลวาครับเอ็ดการ์ดาวิดทำชิ่งขึ้นมาใจเย็นครับทุกคนใจเย็นเอ็ดการ์ เชฟเชนโก้ แล้วโอ้โห double touch จะซัดลูกนี้ไม่ได้ครับทุกคนนิดเดียวนะครับ แล้วเมสซี่จะสวนขึ้นมากาก้าดักได้สวยจ่ายมาให้กับเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยิง ยิงเบาครับลูกนี้ น้ำหนักไม่เยอะนะถ้าน้ำหนักเยอะนี่มีลุ้นนะครับ จังหวะนี้ลุดกุลิตมายังไง แล้วจ่ายมาเอ็มบัปเป้หลุดมาอย่างนี้ยังไงครับเอ็มบัปเป้โอ้แล้วม้วนหนีมาอย่างนี้ยังไงแล้วซัดเต็มข้อโอ้โดนสองศูนย์ครับทุกคนนาทีที่สี่สิบครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเลยทุกคนเอ็มบัปเป้นะครับผมจัดให้ลูกนี้นะดู เนี่ยครับม้วนหนีมา ผมดักพลาดเองครับผมจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมนาทีที่สี่สิบครับโดนไปสองประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้ ไม่เป็นไรครับทุกคนครึ่งหลังค่อยว่ากันนะครับโอ้ยเกินไปว่ะครึ่งแรกโดนไปก่อนนะครับ สองศูนย์นะครับจังหวะนี้ยังไงเวียร่าครับ จ่ายมาให้กับเอ็มบัปเป้ อาราโคนี่คือลูกรักเลยนะ คือเก่งจัดๆและโดนตัวบั๊กนะครับอาราโคลังเนี่ยโอ้แล้วดูอย่างนี้เสียบไปสวยจัดตูรามครับ มาที่เอ็ดการ์ดาวิด จ่ายมาเชฟชังโก้ครับสวยเชฟยังไงเชฟอืม turn ไปแต่ว่าฟันได้ดักได้ครับ แล้วครึ่งแรกก็ยังไงครับจังหวะนี้ double touch ซัดอือหือสมัยเคิลครับตรงนี้ เอ็มบัปเป้เก็บบอลได้ อุ้ยแต่ว่าวีล่าครับคือกองกลางกลางเขาก็คือแน่นมากเลยทุกคนเกมรับเขานะ โอ้เนี่ยครับผมโดนไปก่อนนะครับผม สองศูนย์ครับมาครับทุกคน นี่เลยนะ โอ้โหมาเราได้เวลาแก้เกมแล้วทุกคนมา นี่เลยครับทุกคนผมส่งซี่กานาแบทลูกรักคนเก่าครับแล้วก็ลูกรักคนใหม่เซอร์จินโยลงมานะครับนี่ครับปรับแผนประมาณนี้ครับแล้วก็เอาอาจารย์โคเลอร์ของเราลงมาครับนี่เลย ดึงลงมานิดนึงครับเบเป้แล้วก็ปรับ counter target ให้กับจานโคเลอร์ด้วยนะครับผม บอกเลยว่าครึ่งหลังนี่มีแก้มือแน่นอนครับนี่ครับ ได้ข่าวว่าภาคนี้พี่โค nerf การเปิดโหม่งมาเหรอครับคนผมว่ามันก็ยังเปิดได้นะครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเลยหัวไปนิดนึงเวลาเปิดนะทุกคนโอเคครับเรามาลุยครึ่งหลังกันต่อสี่สิบห้านาทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องให้มันเกิดแหละครับทุกคนเราทำเต็มที่เท่าที่เราทำได้นะครับมามาลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน จังหวะนี้ครับจานโคเรามาแล้ว ทำเกมขึ้นมาทางด้านซ้ายครับแผนเบ้ซ้ายเราทำงานครับ ซิลเวต แล้วยังไงครับจังหวะนี้ทำชิ่งกันไปแล้วสวย จังหวะนี้ยังไงแซกนาบี้เปิดมาก่อนจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไม่ถึงแล้วครับโอ้โหโดนดักครับจังหวะนี้ฟันได้แล้วครับ ทิวโต้ดักบอลมาโอ้แต่ว่าติดเอ็มบัปเป้แล้วครับมาเกเลเล่ จะจ่ายทะลุช่องไม้กับลูมินิเก้ ฟานไดไปดักมาสวยครับมาที่เซอร์จินโยเซอร์จินโยส่งมาที่กานาบี้ครับ ยังไงครับซิลเวตซิลเวตจ่ายมากานาบี้เปิดมาแล้วจังหวะนี้ยานโคเลอร์ขกไม่ถึงครับอืมเสียดายว่ะแต่บอลยังไปทางกานาบี้ครับแล้วเปิดมาเอ็ดการ์ดาวิดโขกลูกนี้โอ้โหชนเสาแล้วเอ็มบัปเป้ซ้ำเข้าไปโอ้โหตีไข่แตกครับทุกคนสองประตูต่อหนึ่งครับดูจังหวะนี้อีกทีครับเนี่ยครับ เซอร์จินโยครับโอ้โหแล้วตกมาให้กับกานาบี้แล้วจ่ายมาให้เอ็ดการ์ดาวิดตัวเล็กนิดเดียวครับทุกคนนี่ครับโอ้โหมาแล้วว่ะ
Pero al técnico no le gustó nada lo mal.
โอ้โหเขาเริ่มเอาเปิดโหม่งมาแล้วว่ะ
Ahí va, se eleva y
อุ้ย
el palo. ¿Cómo se salva?
โอ้โห เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้วว่ะตีตื้นมาแล้ว
Llegó muy rápido.
มาครับทุกคนตอนนี้ก็ตีไข่แตกขึ้นมาครับสองประตูต่อหนึ่งครับยังมีเวลาครับเวียร่า ยังไงครับจังหวะนี้ เมสซี่มา เร็วๆเมสซี่ครับ โอ้ดักบอลได้ครับแผนเบ้ซ้ายเราทำงานครับโดนลูมิเก้ฉกมาจังหวะนี้โอ้แต่ว่าเกือบโดนนะครับ อาราโคครับเคลียร์ยาวขึ้นไปก่อนเลยจังหวะนี้จุดพลุขึ้นไป ทันไหมโอ้แต่บอลเข้าทางโคเลอร์ครับ ฟันได้ยังลงมาดักได้ เมสซี่เมสซี่จังหวะนี้มาเกเรเล่ จ่ายมาติดโอเคซิลแวตเราสวยครับจังหวะนี้เซอร์จินโยวิ่งไปแล้วเซตกานาบี้วิ่งขอทางไปแล้วจังหวะนี้ขอไม้ขอมือไปแล้วจังหวะนี้ยังไงแกนาบี้เปิดโค้งๆมาโคเลอร์โอ้โหเซฟได้ชไมเคิลจังหวะนี้เกือบไปแล้วนะ โอ้โหทุกคนไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้ แต่ว่ายังติดครับทุกคนตอนนี้อืมจ่ายผมจ่ายมั่วครับจังหวะนี้ติดกันไปหมดนะครับ แล้วกุลิตครับจะสวนขึ้นมา จ่ายมาเอ็มบัปเป้โอ้โหสไลด์ไปสวยจัดจังหวะนี้อาราโคครับทุกคน จ่ายไปยังไงสไลด์อีกทีโอ้โหซิลวาครับ สวยจัดขึ้นมาแล้วโอ้โหสไลด์สองดอกเมื่อกี้อย่างสวยครับทุกคนแล้วจ่ายมาถึงกานาบี้ ซิลเวต จ่ายมาที่กานาบี้อีกทีครับแล้วจังหวะนี้มีโอกาสเปิดโค้งๆมายานโคเลอร์โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
La iniciativa.
Ahora se va a poner más interesante.
โอ้โห นี่ไงสไลด์แม่งโกงจัด โอ้ยไม่ฟาวเหรอ
Mbappé hizo un gran esfuerzo
เขาสไลด์ได้หลายดอกมากนะคุณผู้ชมสไลด์โกงมากนะครับ
Me parece, me parece que ahora vamos a ver un partido diferente.
ได้เปิดอีกแล้ว
Coincido.
Gana arriba, cabezazo.
เขาไฟบอล ไอ้ เกียนจัด
¡Que explota el corazón!
โอ้โหแกนโคเลอร์ใครจะสู้วะแบบนี้
เอาละครับตอนนี้ก็ตีเสมอสองประตูต่อสองครับผมแผนเบ้ซ้ายเราทำงานครับผมโคตรเกรียนบอกเลยครับจังหวะนี้ มาดูกันต่อครับเวียร่า ฟานไดครับแล้วบอกเลยว่าจีเนียนี่แก้เกมแล้วครับจังหวะนี้นะ ยังไงครับเอาซีเวสดักมาสวยจัดลูกนี้ มาแล้วกันนาบี้อีกแล้วตามทันไหมไม่ทันครับจังหวะนี้วิ่งมาแล้ว จ่ายมาตรงกลางเปเล่โอ้โหลูกนี้มันเป็นติดโคเลอร์นะทุกคนอย่างนั้นนี่คือแบบมีโอกาสได้ fake shot นะจังหวะนี้นะ มาดูกันต่อสวนขึ้นมาครับเมสซี่จ่ายมาให้ลูมินิเก้โอเคเราโคเราดักได้ครับ คอต้าเราก็เคลียร์ยาวขึ้นมาครับ คอเลอร์ทันไหมสวย แต่ว่าบอลแรงไปหน่อยนะครับลูกนี้ มาที่มาเกเรเล่ เมสซี่ครับ ลูมินิเก้จ่ายมาเอ็มบัปเป้ double touch แล้วอาราโคดักมาสวยตรงนี้สวยขึ้นไปเลยแล้วฟันได้วิ่งมาประคองทันไหมจังนี้กานาบี้โอ้เดี๋ยวบอลหลุดมาได้สวยจัดลูกนี้กานาบี้ครับเปิดโค้งๆหน่อยไหมเปิดโค้งๆโอ้โหแล้วเปิดไปไหน <laughs> เปิดไปไหนวะน่ะโอ้ลูกนี้เสียดายครับผม
โอ้โหฟันไดเอาไม่อยู่ อย่าโดน
Malgastó una buena ocasión.
แม่งกูกลัวแยนโคเลอร์ชิบหาย
จังหวะนี้เสียดายจัดเลยทุกคนโอ้โหนิดเดียวเองนะครับ มาลุยกันต่อครับไม่เป็นไรครับ มาที่ฟันไดครับ ซิเวตจ่ายมาที่เซอร์จินโญ่ครับมาที่กานาบี้ บีซ้ายเราอีกแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้ทำชิ่งกันมากานาบี้แล้วเปิดมาแล้วโคเลอร์ไม่ผ่านครับลูกต้าครับจังหวะนี้นะ แล้วกานาบี้เปิดมาอีกที่เปเล่อือเปเล่เราหม่งไปไหนแล้วครับจังหวะนี้ตอนนี้ก็เข้านาทีที่แปดสิบครับทุกคนใครยิงได้คือแบบมีโอกาสชนะสูงมากครับมาดูจังหวะนี้กันต่อครับ มาเกเรเล่ครับ มาตรงกลางครับมาเกเรเล่เล่นกับเวียร่าจ่ายมาให้กับฟิลิปลาวครับโอ้โหแต่ว่าซิลเวสเราไปตัดบอลมาอย่างสวยจังหวะนี้ไงจิเบโตซิวาแล้วมาที่เซอร์จินโญ่ครับทุกคนมาแล้ววิ่งไปแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับผมเซตกานาบี้จังหวะนี้อือหือโดนมาเนต้าครับเอาแล้วเราสไลด์คืนครับยังไง โอ้แต่ว่ายังโฉกบอลไปได้ว่ะทุกคนเกือบไปแล้ว โคพาเมอร์ ฟิลิปลาวครับมาที่มาคาเลเล่จ่ายมาซ้าย ยังไงครับ โยฮันครับ มาเกเรเล่ โอ้โหแล้วตรงกลางผมนี่โล่งจัดเลยครับผมทุกคนดูเอาสไลด์วอลหนึ่งทีโอ้ยอะไรวะน่ะใจเย็นฟิลิปลามครับ จ่ายมาที่โคพาเมอร์แล้วโอ้โหตักบอลได้จากนี้สวยจัดแล้วกานาบี้ครับทุกคนมาแล้วใช้ speed ครับขึ้นไปแล้ว speed ขึ้นมาครับกานาบี้ ใส่กานาบี้อย่างนี้เอาแล้วดึงจังหวะหนึ่งทีเซอร์จินโญ่จังหวะนี้เปิดมาตรงนี้ไปโอ้ยทุกคนโอ้โห โอ้ยพลาดได้ไงลูกนี้ผมเล็งกันนะหลอกผิดไปนะครับ
อย่าโดน เปิดอย่าโดนเปิดอย่าโดนเปิดอย่าโดนเปิด
María el empate todavía. Puede que tengan una ocasión más.
โอ้ชิบหายละคุณผู้ชมโดนผมโดน
¿Cómo se tiró?
โอ้
Una vez más.
รอด
Erraron, pero crearon
คือตอนแรกผมหายผมคิดว่าผมหายแล้วนะ ตะกี้
Y eso es una buena señal.
รอด
จังหวะนี้ถ้าผมหม่งได้ทุกคนคือแบบน่าจะมีโอกาสชนะนะครับเพราะว่าทดสามนาทีครับมาดูยังไม่จบครับเกม แล้วโยนยาวขึ้นมาจังหวะนี้ยังไง แต่บอลเข้าทางแฟนครับครับจังหวะนี้ยังไงชิบหายแล้วครับผมเอโต้ขอทางวิ่งไปแล้วเอโต้มาแล้วจังหวะนี้ซัดโอ้ยโดนทุกคนนาทีบาปโอ้โห และดูจากเวลาที่ทดไม่น่าจะทันแล้วนะครับทุกคนเก้าสิบสองครับโอ้โหทดไปสามนาทีครับทุกคนโอ้เสียดายจัดเลยว่าทุกคนโดนนาทีบาปว่ะ เกือบไปแล้วผมผมผมนิดเดียวเองนะทุกคนคือแบบ ลูกนั้นคือแบบพลิกไปพลิกมานิดเดียวนะครับทุกคนถ้าลูกนั้นยิงได้ก็ผมก็มีโอกาสชนะนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมโดนนาทีบาปครับเรียบร้อยเลยครับเอโต้นะ โอ้เสียดายจัดเลยทุกคนแต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่ามันจัดเลยนะทุกคน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Intenta un pase.
อุ้ย เอโต้
Atención que ya le...
สวย สวย มาดิครับผมจีเนียสไม่แพ้ให้เห็นแล้วก็จะไม่เสมอให้เห็นด้วย มาดิ โอ้โห ต้องไล่พ่ายเว้ย แม่งคนดูผมตึงจัด โอ้ตึงมาก คือจังหวะถ้าสมมุติฝ่ายตรงข้าม แยนโคเลอร์ตะกี้โขกเข้านะผมบอกว่าผมผมบอกเลยว่าผมแพ้ พูดตรง ถ้าแยนโคเลอร์จังหวะตะกี้โขกเข้านะครับ มัวไม่ตั้งเกมอ่ะเปลี่ยนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โชคผมโชคดีมากที่แยนโคเลอร์อ่ะมันโขกออกเว้ยคุณผู้ชม
แล้วเกมนี้ก็จบด้วยสกอร์สามประตูต่อสองผมพ่ายแพ้ไปแล้วครับจังหวะนี้ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่ามันจัดเลยครับผมวันนี้นะอ๋อ ไว้โอกาสหน้ามาเกรียนใหม่และมาแก้มือใหม่นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าสุดจัดจริงๆครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้คนละทีนะครับผมอยากให้ผมไปเกรียนใครต่อก็แบบคอมเมนต์มาได้เลยครับทุกคนเผื่อผมแบบมีโอกาสไปเล่นนะครับโอเค
Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.